จันทรุปราคาเต็มดวง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อุปราคาครั้งแรกของปีเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจันทรุปราคาเต็มดวง หรือเรียกว่าพระจันทร์สีเลือด แต่ไม่สามารถสังเกตได้ในประเทศไทย บริเวณที่เห็นจันทรุปราคาครั้งนี้ ได้แก่ ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และมหาสมุทรแปซิฟิก ขณะเกิดจันทรุปราคาดวงจันทร์อยู่บริเวณแนวขั้นระหว่างกลุ่มดาวสิงโตกับหญิงสาว เกิดขึ้น สาม วัน ก่อนที่ดวงจันทร์จะผ่านจุดไกลโลกที่สุด สิบเจ็ด มีนาคม ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ทำให้วันนี้ดวงจันทร์มีเส้นผ่านศูนย์กลางปรากฏประมาณ ยี่สิบเก้าจุดแปด ลิปดา ซึ่งเล็กกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลิปดา ที่กึ่งกลางของปรากฏการณ์ ซึ่งเป็นเวลาที่ดวงจันทร์เข้าไปในเงาของโลกลึกที่สุด ดวงจันทร์จะอยู่เหนือศีรษะของผู้สังเกตในมหาสมุทรแปซิฟิก ขอบด้านทิศใต้ของดวงจันทร์อยู่ใกล้ศูนย์กลางเงาโลก จึงคาดว่าพื้นที่ด้านทิศเหนือจะสว่างกว่าด้านทิศใต้ ความหมายหนึ่งของพระจันทร์สีเลือด มาจากแสงสีแดงของพระจันทร์ พระจันทร์สีเลือดนี้เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวง ระหว่างที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวง โลกจะเรียงตัวอยู่ระหว่างดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ทำให้ดวงจันทร์มองไม่เห็นแสงอาทิตย์